วันนี้เนี่ยเราจะไปร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารที่มันแบบเก่าแก่หลายสิบปีขึ้นไป
อร่อย
ชอบแบบเนี้ยไก่นุ่มมากจริงละลายจริงไม่ต้องเคี้ยวอะ เปิดมากี่ปีแล้วอะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบปีค่ะ
เปิดมาร้อยยี่สิบปี คือเล็กอะเคยกินแต่น้ำใบบัวบกแต่ว่าน้ำขมมันไม่เคยกิน
เดี๋ยวผมมันเป็นผู้ริเริ่มเมืองไทยแห่งแรก ไปจำน้ำใส
อ๋อมี อ๋อจริงเหรอฮะ
เออแห่งแรกของเมืองไทย
ร้อยสิบเจ็ดปีนะครับผมน้ำใสมากเลยอะ
อ่า
อย่างที่บอกว่าเห็นน้ำใสๆเงี้ยคือมีรสชาติอยู่ในนั้นหมดเลย